สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีทำให้การ์ตูนพูดขยับปากด้วย Canva โดยครูอุดรสอนออนไลน์ จะมาแนะนำวิธีการทำให้การ์ตูนพูดขยับปากกันค่ะ
สวัสดีครับ ก็อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ เป็นการสร้างการ์ตูนนะครับที่เป็น การ์ตูนภาพนิ่งเนี่ยนะครับ ให้พูดขยับปากนะครับ ในที่นี้ผมก็ได้สร้าง การ์ตูนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ ให้ขยับปากได้นะครับ ใน Canva นะครับ แล้วก็มี เสียงที่สร้างสังเคราะห์เสียงขึ้นนะครับ โดยใช้ AI จากbotnoivoiceนะครับ สร้างเสียงแล้วก็เอามาตัดต่อนะครับ เหมือนตัวอย่างนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีทำให้การ์ตูนพูดขยับปากด้วย Canva โดยครูอุดรสอนออนไลน์ จะมาแนะนำวิธีการทำให้การ์ตูนพูดขยับปากกันค่ะ
ครับมีวิธีการทำอย่างไรนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะวัน
เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็สร้างเสียงนะครับ สร้างเสียงไว้ก่อนนะครับ อย่างตัวนี้ผมสร้างเสียงนะครับ นี่นะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีทำให้การ์ตูนพูดขยับปากนะครับ ก็ ใช้การสร้างเสียงโดยbotnoivoiceครับ botnoivoice สร้างเสียงนะครับให้ ผมก็ได้สร้างไว้แล้วนะครับ ทีนี้ครับ เราไปเริ่ม ต้นจากการ ใช้ Canva นะครับ เราเปิด Canva ขึ้นมานะครับอันดับแรกเปิด Canva ขึ้นมา แล้วเราก็ไปที่ วิดีโอนะครับ วิดีโอ คลิกนะครับ จากนั้น ก็ไปหาฉากนะครับ หาฉาก โดย ไปที่องค์ประกอบนะครับ หรือภาษาอังกฤษว่า element นะครับ องค์ประกอบ แล้วก็ คลิกค้นหาองค์ประกอบนะครับ ในที่นี้ขออนุญาตเอาองค์ประกอบเหมือนกับตัวอย่างแล้วกันนะครับ ในตัวอย่างนั้นนะครับ ผมใช้ฉากเป็นห้องเรียนนะครับ ผมก็ค้นหา Classroom Background นะครับ Classroom Background ครับแล้วก็ Enter เข้าไปครับ เราจะ ดูที่กราฟิกดูที่ทั้งหมดก็ได้นะครับ สมมุติว่าเอาเป็น ห้องเรียน เอาห้องนี้ก็ได้ ครับตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ขยาย ให้เต็มนะครับ ส่วนฉากนะครับ ทุกท่านอาจจะใช้ ฉากที่ไหนก็ได้นะครับ สวยๆนะครับตามแต่ ใจชอบเลยนะครับ จากนั้นครับเราก็มาที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะครับเรามาค้นหาภาพ การ์ตูนนะครับ การ์ตูนผมก็ใช้เป็น Teacher การ์ตูนแล้วกันครับ Teacher การ์ตูนเป็นภาพการ์ตูนนะครับ นี่นะครับ ลอง หาภาพ ที่เราชอบนะครับ ก็ ใช้ได้เลยนะครับ สมมุติ เอาภาพนี้แหละนะครับ ภาพนี้ครับ เป็นภาพคุณครูนะครับ ยืนอยู่ ที่ หน้ากระดานดำนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว ได้ภาพคุณครูเรียบร้อยนะครับ เราก็ มาที่องค์ประกอบอีกครับ ดูปากของคุณครูครับ นี่ น่าจะเอาเป็น เราจะ เอารูปทรงนะครับ หรือเชฟนะครับ มา ปิดตรงที่ปากคุณครูไว้นะครับ ลองเอา รูปทรงนะครับ เราจะ ตรงนี้ก็ได้เชฟนะครับ เชฟ เราก็เลือกเอารูปทรงนะครับ เอาตัวนี้แหละครับเชฟนี่ครับ เราก็ ย่อนะครับ หมุนซะหน่อยครับ นี่ครับเราจะมาปิดตรงที่ปากของคุณครูครับ เราก็ ย่อลงครับ เราจะไม่ให้เห็นปากคุณครูครับ ประมาณนี้ก็น่าจะได้ เอาอีกสักหน่อย ประมาณนี้ก็ได้ครับ ทีนี้เราก็ปรับสีให้เข้ากับ สีใบหน้าของคุณครูครับ คลิก ที่รูปสามเหลี่ยมครับ แล้วก็มาที่สีครับ สี จากนั้นครับมาที่ สีเพิ่มสีใหม่ครับ ตรงนี้ครับ เพิ่มสีใหม่ เนี่ย เราก็มาคลิก ที่หลอดหยดสีครับ หลอดหยดสี จากนั้นครับเราเอาเมาส์ นะ มาคลิกที่ สีที่เราต้องการนะครับ จะต้องการให้เหมือนกับใบหน้าของครูนะครับ มาก็เอามาคลิกอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็จะปิดปากนะครับ ปิดปากคุณครูไว้แล้วครับ ปิดยังไม่สนิทเท่าไหร่ปิดเอานิดนึง โอเคไหมครับโอเคครับ จากนั้นครับ เราก็ คลิก นะครับ ชิปกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิก ภาพคุณครูนะครับ เราจะ รวมกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มนะครับ ปากนะครับที่ปิดไว้นี่นะครับ กับ รูปของคุณครูครับ เราก็ คลิกรวมกลุ่มครับ เรียบร้อยครับ เราเตรียม ปากคุณครูไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ เราจะไปหาปากที่ ขยับพูดครับ เราเปิด Google ขึ้นมาครับ เปิด Google ขึ้นมา แล้วก็ไปค้นหา ไปพิมพ์ค้นหา คำว่า lip sync animation download นี่ครับ นี่นะครับ lip sync animation download นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ enter เข้าไปครับ นี่ครับก็จะมีวิดีโอ รูปปากนะครับ คุณครูนะครับ ปากที่เราจะไปใช้ให้คุณครูพูดนะครับ เราดูซิว่ารูปหน้าของคุณครู รูปหน้าตรงนะครับหน้าตรง ปากก็คงจะตรงนะครับ ถ้าเราจะเอาปากนี้ เป็นอย่างไรครับเนี่ยปากเป็นปากผู้หญิงครับ แล้วก็คลิกครับ เข้ามาแล้วครับ ก็จะ เข้า จะมี วิดีโอปากนะครับเยอะแยะเลยนะครับให้เราเลือกใช้ครับ สมมติว่า ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้ก็สวย สมมติเอา ตัวนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยครับฟรีนะครับเราก็คลิกครับ คลิก นี่ครับ เลือกตัวนี้นะครับ ก็จะพูดอยู่7 วินาทีนะครับ เมื่อ เลือกไปแล้วครับเราคลิกดาวน์โหลดตัวนี้ครับ กำลังดาวน์โหลดครับ นี่ครับ อยู่ระหว่างดาวน์โหลด1รายการ เรียบร้อยครับ ตอนขณะนี้เราได้ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับเรากลับมาที่ Canva ของเรานะครับ แล้วเราก็ไปอัปโหลดครับคลิกที่อัปโหลดไฟล์ นี่ครับ ภาพเมื่อสักครู่คือภาพนี้ครับ พูดขยับปากครับ อ๋อใช่ไหมอ๋อตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ เราก็ คลิก นะครับ แล้วก็ Open เข้ามา ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับเข้ามาเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็คลิกนะครับหรือว่า ลากเข้ามาก็ได้นะครับทีนี้ผมคลิกแล้วกันครับคลิกแกะครับเข้ามาแล้ว เราก็ ตัด สักหน่อยครับ ตัดเอาพื้นที่ที่เราจะใช้งานนะครับ เวลาตัดนะครับก็ ดูว่า ปากเนี่ย ขยับไปถึงไหนนะครับบางครั้งเราตัดไปเยอะนะครับปาก ก็จะแหว่งนะครับ จากนั้นครับเรามาลบ พื้นหลังสีเขียวออกนะครับ เรามาที่แก้ไขวิดีโอนะครับแล้วก็ background remove ครับ คลิกครับ background remove Canva ก็จะตัดพื้นหลังนะครับ พื้นหลังสีเขียวให้เราครับ 90% แล้ว นี่ครับ ถ้าเราจะใส่ฟิลเตอร์นะครับเลือกก็ เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ เอาตามที่เรา อยากได้เลยนะครับสีสันตามใจชอบเลยครับ เราก็ได้แล้วเราก็ย่อลงให้ พอดีกับปากนะครับ ปากคุณครูจะใหญ่ไปไหมนะครับหน้าเอียงนิดนึงแล้วก็เอียงปากเข้าไปครับ ลองดูสิครับโอ้ ปากนะครับเรียบร้อยลองเล่นดูครับ ปากครูพูดแล้วครับ โอเคนะครับ ปากของครูพูดเรียบร้อย คราวนี้ครับ เราก็ใส่เสียงครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมมีเสียงนะครับที่ สร้างไว้เรียบร้อยจาก botnoivoice นะครับนี่สร้างไว้เรียบร้อยครับ เราก็ ไป อัปโหลดเสียงเข้ามาครับ อัปโหลดไฟล์ ผม ดาวน์โหลดไว้ที่นี่นะครับไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกครับแล้วก็ Open เข้ามาครับ นี่นะครับ อันนี้ผม ดาวน์โหลดเข้ามาแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นครับเราก็คลิกจุดเริ่มต้นนะครับว่าจะให้พูดเริ่มพูดตรงไหนนะครับ สมมติว่าเราเริ่มพูดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ กลับมาคลิก ครับ นี่ครับ เสียงถึงนี่นะครับ เราก็ ทำ ซ้ำสำเนานะครับ ตัวนี้ก็ลบออก ลบไปหนึ่งหน้า เราลองเลื่อนครับมา ดูประมาณนี้จะเป็นอย่างไรครับ ลองเล่นดูครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีทำให้การ์ตูนพูดขยับปากด้วย Canva โดยครูอุดรสอนออนไลน์ จะมาแนะนำวิธีการทำให้การ์ตูนพูดขยับปากกันค่ะ
ดูนะครับ ปากขยับไปก่อนแต่เสียงยังไม่มาครับ เราก็เลื่อนเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็เอามาจนถึง ไทม์ไลน์ของเสียงนะครับ ลองดูใหม่อีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีทำให้การ์ตูนพูดขยับปากด้วย Canva โดยครูอุดรสอนออนไลน์ จะมาแนะนำวิธีการทำให้การ์ตูนพูดขยับปากกันค่ะ
ครับนี่คือวิธีการ ทำให้ การ์ตูนพูดขยับปากนะครับ จาก ภาพการ์ตูนภาพนิ่งนะครับ เราก็ ไปเอา วิดีโอนะครับวิดีโอเป็น รูปปากนะครับปากที่พูดนะครับ เอามาใช้ให้พูดขยับปากได้นะครับ แล้วก็ สร้างเสียงนะครับหรือเราจะใช้การ อัดเสียงของเราเองก็ได้นะครับ ให้เป็นไฟล์เสียงมาแล้วก็เอามา ตัดต่อนะครับ ด้วย Canva นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครูดอนสอนออนไลน์นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ